ตอนนี้
เฮ้ยมันแสงไวมาก
กูไม่ได้เว้ย
เหี้ยมาจากไหนกันหมดวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีทางขึ้นให้กูด้วยนะ
จมน้ำไม่ลดเลือดดิอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ ใช่มันเหมือนเดิมเลย
สมจริง
ปิ๊กมันสามารถเสกผลให้คุณ
ไอ้เหี้ย อะไรวะ
โอ้ตอนนี้
สแนปเว้ย เดี๋ยวค่อยใช้เว้ย
ลองดูลองดู
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย กูโดนแสงเหี้ย
ขนแสงเก่งที่สุด
การจะแสดงหายเดี๋ยว
เฮ้ย ทัตสึมากิ
กูจะทำสามดาบไงวะ
ฮะ
เออเอาไงวะ
จะทำสามดาบ
ซื้อ มันคือต้องซื้อ
อ๋อซื้ออยู่ไหนวะ
ทัตสึมากิ
ไอ้ ไอ้กูจะเรียนรู้ skill ยังไงวะ
เออเออเออ
ทัตสึมากิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย คงที่หาย
เหี้ยสมุกิโคตรโกง ไปไปมันมีล็อก quest มั้ยน่ะอ๋อเนี่ย
สปอนคิน
Bandit quest
ไปด้วย
ทัส
ทัตสึมากิอ่ะ
ไอ้เหี้ยแหลกเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูแหลกเพราะเกมเหี้ยนี่กูไม่อยากเชื่อเลย
สมจริง
เกมอะไรวะเนี่ย
สนุก
นะ
เกมนี้มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม
เราต้องเลเวล1
ก็คือฟาร์ม
ล้านให้ได้
ใช่เราต้องเวล1 ล้านด้วย
ใช่
แล้วสรุปคือเวลมันตันเท่าไหร่วะ
ไม่มีทางรู้
ตัน5,000เนี่ย
งั้นใช่ไหม
จริงเหรอ มันจะเป็นสี่จักรพรรดิ
ไม่เห็นเขาบอกใน
จุลเทพ
Discord ไอ้เกมเชี่ยนี่อยู่ ว่ามันตัน 5,000อะ
พันห้า
จบละ
กูจะเล่นทำไม5,000วะ
อ๋อ อ๋อ
ทัตสึมากิ
โคตรโกงเนี่ย
พลังที่โกงที่สุดครับ
โกงที่สุดครับ
ไอ้เหี้ยเหี้ยกูเกือบตาย
ไอ้ยา
ไอ้
แข็งแกร่งที่สุด
เออ แก่งที่สุด
รู้สึกว่าเกมนี้จะต้องตายถึงเลือดจะเพิ่มเวลาอัพ stat อะไร
ไอ้
จริงๆด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
แย่ว่ะ
อะไรวะ
กำไรไกลก่อเป็นกำดอชัด
เปล่า ผู้ชายในการเอาชีวิตรอดมีอยู่3หลักประการนะฮะ กินนอน
กินไอติม
เออฉากว่า อ๋อ
ทัตสึมากิ
What the fuck โดนเลย3,000
คนเล่น3,000 คนด้วยนะ
โอ้โห
ผมจริงว่ะ
สมจริงว่ะ
ตอนเนี้ย 3,000 คนแล้วเนี่ย
ลองหาดูอ่ะพาฟุกมาด้วย ไอ้ฟุกจะมีเดี๋ยวจะได้ท่าเพิ่ม
โอ้ยใช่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 
โอ้ย แม่ง
โอ้ย
สมจริง
สมจริงเนี่ย
ทัตสึมากิ
ไอ้เหี้ย ถ้าซื้อมากี่มันโคตรโกงเนี่ย ย้อนดักเดินทางเนี่ย ไอ้เหี้ยแต่มันมุมกล้องไม่เหี้ยจังวะ
เราต้องเล่นเกมนี้
ไอเกมมีวิวัฒนาการอะไรทั้งไอเกม
ทำไมวะ
ไม่รู้
อ๋อเหี้ย นี่คิดว่าแบบลิงมาเล่นเกมอะไรเงี้ยแล้วสมองลิงเติบโตอะมันเมกาเคเบอร์
เฮ้ยภาพสวยนะภาพสวยนะ
เฮ้ย
ใครไม่โยนผลเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
ไหนวะ
GUM มันหมายความว่าไงวะมันแปลว่าอะไร
กรรมมาฝรั่งเนี่ย
ฝรั่งนี่ เราเอามาฝรั่งให้สุด
แอนโทนีมาแล้ว
มาแล้วโอ้
ว้าว
อ่ะลองใช้ดู
มีผลอะไรบ้างวะ
มีแค่นี้แหละที่กูเห็นมันแม่งเขาทิ้งไว้
ปวดอะไรวะ
กินดิเป็นยังไงวะลองมันคือ
ว้าวกำ
มาฝรั่ง
ใช้ยังไงวะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมาจากยืด
โอ้
แกตริการ
มาดังยืดโอ้
แจกเป็นโคตรตระกูลเลย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
สกิทีวีอ่ะ
อ่ะ
ทำไมวะ
แจกตะโคตะกูลอย่าชูนิ้วกลางใส่
นี่นี่นี่กูมีเยอะกูมีเยอะแจกไปทั้งตระกูลมึงเลยเอ้า
โคตรหมา
สองเก๋
ไอ้เหี้ยอ้า
แกตริการ
สัตว์ซึมากิ คือดาบ
ไร้จุดยืนเนี่ย
โอ้ฟัน ไปความสนุกที่หมาเลยอ่ะโอ้
เออ กูตาย
โหเสียงเพลงเวลาเวลอัพโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ย มันน่าจะเปลี่ยนเป็นเสียงคอมพิวตี้ แล้วเกมก็จะบอกโดนกอล์ฟไอ้สัส <laughs> หายไปเลยเหี้ย
รู้สึกสบายว่ะโอ้
โอ้ชิวเกินชิวเกิน
easy
อ๋อ Two Piece คือเกมที่ดีที่สุด
เอ้ยเราก็
ถ้าใครพูดอย่างนั้นกูขอถ่ายขา
สมจริงเนี่ย เกมดีที่สุดในโลกเลย
ไอ้เหี้ย โรคอะไรวะ
โรคระบาด
โลกร้าย
เหี้ย
ขับรถชื่อก็
เออ
ไอ้เหี้ยโมเดลมันก็เหี้ยเลยดูโมเดลดาบดิ มันจะมีจุดๆอยู่แน่ เหมือนสร้างเขียไก่เขีย
ไหนวะขอดูหน่อย
จุดของดาบอะเวลาถือดาบแล้วมันจะมีจุดเลยเหมือนแบบขี้เกียจลบอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ลืมทานซาปาเลนซี่เหี้ย อ่าบาย อ่า
เอามาตะครับ ทัตสึมากิ
โคตรอิน
คือดอก
เออ
ทัตสึมากิ
แตก ไอ้เหี้ยตายใช้สกิลได้ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย อ่า
สมจริงครับ
เจ้าละคือกำลังจะหมดใช่ไหม
สมจริงครับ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 
สัตสึมากิ
โอ้โหแล้วก็ตกไอ้เหี้ย
โอ้แหลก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 ไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัตว์โคตรแหลกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แหลกเกมเหี้ยนี่นะ
ตอนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
พวกมึงตังค์เท่าไหร่วะ
50,000เนี่ย
300,000
อ่ะ300,000เหรอได้เหรอ
30,000 30,000 เดี๋ยวชั่วพริบตา
กูเห็นอยู่ 8,000 เลย
ชั่วพริบตาก็เหมือนไป
เหี้ย กูมี57,000นี่
ไอ้เจี๊ยก
เออ
ไอ้เจี๊ยก
เจียคือ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เชี่ย อ๋อแลกแลกแลกอ๋อตาย
เกมเหมือนกันแหละ
กูคอมกูก็ดีอยู่นะ
เกม ในคอม 3060เล่นไม่ได้แล้วครับ
ไอ้
30 RTX ทุกอันเล่นไม่ได้หรอกครับเกมเนี้ยไปห้อง
GTX 750 Ti กูยอมแพ้แล้วเหี้ย เออ เออ ไอ้เหี้ย เออเอาไอ้แหลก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 โอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ย เก็บกระจอกไอ้